ไปเริ่มต้นด้วยกิจกรรมนี้ครับ NBT เชียงใหม่ได้เปิดให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนร่วมบันทึกเทปถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่หรือ NBT เชียงใหม่ช่อง สิบเอ็ด NBT North ได้เปิดโอกาสให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนร่วมบันทึกเทปถวายพระพรเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โดยในวันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม มีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน จำนวน สิบเจ็ด คณะ ที่เข้าบันทึกเทปถวายพระพร นำโดยนายนิรัตน์ พงศิธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ รองผู้ว่าราชการจังหวัด คณะเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ คณะจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตสาม นำโดยนายแสงทองอนันตภักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสาม พร้อมด้วยประชาสัมพันธ์จังหวัดภาคเหนือตอนบน นางเหมือนใจวงใหญ่ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ และคณะผู้บริหาร คณะจากจังหวัดน่าน โดยนายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัด คณะเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน นำโดยนางสุดารัตน์แววบัณฑิต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน และรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน ร่วมบันทึกเทปถวายพระพร